พี่ก็ต้องคืนของไป
คืนก็คืนแต่ย่า
น่าจะได้ยินเสียง
เพราะว่าเราไม่ให้ถ่ายนี่ติของเราก็คือไม่เอา
ค่ะ
เราพูดมีเหตุผล
ถูกแล้วแม่จะพูดอย่างนี้ยังไง
ลบออกไปเลยพี่
ทีหลังเนี่ยพี่ไม่ต้องเลย
ลบเลย
จะเอาเนาะเอาเนาะได้ยังไง
ลบ ไปเลยอันนี้แม่พี่
แม่รู้ไหมแม่ฟังข่าวดูข่าวบ้างไหมทีวีตั้งเยอะแยะหม้อหุงข้าวหนูซื้อให้แม่10 อันก็ได้ถ้ามันเสีย
ขาย นะ
แล้วเครื่องเลื่อยพวกเนี้ยแม่ไม่ต้องไปใช้เลย นี่คนแก่นะอยู่บ้านพี่อย่าเข้าไปอย่างนี้นะ จะบอกไว้เลย พ่อก็เหมือนกันในตังในกระเป๋าก็ไม่มี ไปซื้อไหนก็ได้เลื่อยควงเดือนอะไรพวกเนี้ย หนูบอกหลายทีแล้วใช่ไหมว่าขายพวกนี้อย่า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  มันมีทุกใบนั่นแหละเปิดขึ้นมาได้ทุกใบ เปิดทุกซองเลย
เก็ตไหมฮะ <coughs> ตกลงลูกสาวมาแล้วตกลงวิวาทกับใครวิวาทกับคุณพ่อคุณแม่คือคุณตาคุณยายที่อยู่บ้านแล้วส่วน พี่คนที่เขามาขายของอ่ะเราไม่อยากพูดมิจฉาชีพเลยอ่ะมันดูแย่แต่ว่าเอาเป็นว่ามาเหมือนที่จะบอกว่าขายอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งมันเกินมูลค่าแล้วทางลูกสาวนี่ก็บอกว่าปกติเนี่ยก็จะมีอยากซื้ออะไรก็จะหาซื้อให้เหมือนกับตัวลูกสาวอ่ะจะหาซื้อให้ไม่จำเป็นจะต้องให้ไอ้พี่สองคนที่ใส่เสื้อสีเหลืองเนี่ยมาขายให้เลยเพราะมันเป็นสินค้าที่ไม่ได้คุณภาพอะไรประมาณอย่างเงี้ย ฟังอีกรอบหนึ่งฟังอีกรอบหนึ่งเต็มๆฟังอีกรอบหนึ่ง
บ้านสองคนแล้วทีนี้แล้วใครจะมาจ่ายให้แกไม่ต้องเอาถ้าพี่บริสุทธิ์ใจพี่ก็ต้องคืนของไป
ดูพ่อกับแม่ตาแบบ
เพราะว่าเราไม่ให้ถ่ายนี่ติของเราก็คือไม่เอา
ค่ะ
เราพูดมีเหตุผล
ถูกแล้วแม่จะพูดอย่างนี้ยังไง
ลบออกไปเลยพี่
ทีหลังเนี่ยพี่ไม่ต้องเลย
ลบเลย
จะเอาเนาะเอาเนาะได้ยังไง
อันนี้แม่พี่
แม่รู้ไหมแม่ฟังข่าวดูข่าวบ้างไหมทีวีตั้งเยอะแยะหม้อหุงข้าวหนูซื้อให้แม่10
เออ
อันก็ได้ถ้ามันเสีย
เออ
แล้วเครื่องเลื่อยพวกเนี้ยแม่ไม่ต้องไปใช้เลย นี่คนแก่นะอยู่บ้านพี่อย่าเข้าไปอย่างนี้นะ จะบอกไว้เลย พ่อก็เหมือนกันในตังในกระเป๋าก็ไม่มี ไปซื้อไหนก็ได้เลื่อยควงเดือนอะไรพวกเนี้ย หนูบอกหลายทีแล้วใช่ไหมว่าขายพวกนี้อย่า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  มันมีทุกใบนั่นแหละเปิดขึ้นมาได้ทุกใบ เปิดทุกซองเลย
โอเคอ่ะเข้าใจอ่ะเดี๋ยวนะแป๊บนึงเอาโปรแกรม ไม่ไหว มีดีมีหลายอาจจะมามากกว่านี้อยากจะเอามาอะไรนั้นมาขายเอานี่มาขายหรือว่าที่เราเคยได้ยินข่าวนั่นก็คือว่าหลอกกระทั่งแบบว่า ผู้เฒ่าผู้แก่รู้ว่าผู้เฒ่าผู้แก่คนนี้อาจจะต้องมีตังค์เนาะอย่างน้อยก็ต้อง 2-3 พันก็อาจจะบอกว่าอุ้ยนี่เป็นลูกสาวคนนั้นคนนี้มาหาย่ามาหายายยายไปหยิบนั่นให้หน่อยไปหยิบนี่หน่อยยายเข้าไปทางนู้นให้หน่อยแต่ขณะหน้าบ้านตัวเองก็ขโมยของ อะไรอย่างเงี้ยก็มีข่าวอันนี้ก็เหมือนกันคลิปที่เอามาให้ดูเนี่ย คุณกำลังฟัง VirinZyVariety Variety Talk Podcast.